นี้ดิฉันอาจจะเล่าเป็นข่าวเดียวในช่วงนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูกันนะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะชาวบ้านเขาไปบูชาต้นตะเคียนนะคะซึ่งก็คือเจ้าแม่แม่แก้วเรือนทองนั่นเองทำไมก็ถึงไปที่นี่กันนักหนาตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะดิฉันจะเล่าข่าวนี้ข่าวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจฟังให้ดีแล้วทำไมเขาต้องไปขอโชคขอลาภจากแม่แก้วเรือนทองด้วยเพราะว่าต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยนะคะมีตำนานเล่าขานกันมาสืบกันมายาวนาน
จ้ะ อืม
แล้วถ้าพูดถึงความยาวเนี่ยยาวสิบสองเมตร
อ๋อ เหรอ
แล้วมีปรากฏการณ์ตั้งแต่ตอนขุดพบนะว่าตอนที่พบเนี่ยโอ้โหฝนตกอย่างหนัก
ครับ
พอพบต้นตะเคียนนำขึ้นมาบนฝั่งแล้วฝนหยุดเลยค่ะ
อ้าว เหรอ
หยุดแบบหยุดสนิทแห้งหายไปเลย
อืม
ชาวบ้านเลยนำมาไว้ที่สวนป่าเสาห้าแล้วก็ทำรูปหล่อของหญิงสาวเท่าขนาดคนจริงมาตั้งเอาไว้ด้วย
ครับ
ให้ผู้ที่ศรัทธามากราบไหว้บูชา
นี่ แบบนี้ ๆ
เห็นกันอย่างนี้เลยนะคะแล้วที่ผ่านมาก็มีนักเสี่ยงโชคนำนำสิ่งที่เขาเสี่ยงได้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลก็ได้รับได้โชคได้ลาภกันมาเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
ก็เลยมีการนำทองมาปิดตะเคียนจนอร่ามงามตากันแบบนี้พอมีมีเขาเรียกว่าไงช่วงที่ใกล้ถึงวันแห่งความหวังแบบนี้บรรยากาศที่บริเวณสวนป่าเสาห้าเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ก็เลยคึกคักอีกครั้ง
ครับ
เขามีการบวงสรวงค่ะเพื่อที่จะขอโชคลาภแม่แก้วเรือนทอง
อืม
ที่เราเล่ากันเป็นที่รู้จักว่าเป็นต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ไงคุณ
ใช่ ๆ ๆ ๆ
นะคะเขาทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานมีสาวงามมารำบวงสรวงอย่างอ่อนช้อยงดงาม
ครับ
ไฮไลท์เด็ดนะคะนั่นก็คือเรื่องของการจุดประทัด
จุดประทัดเหรอ?
จุดประทัดค่ะไม่ได้จุดกันหลักสิบหลักพัน
อ้าว
จุดกันเป็นหมื่น
จุดเป็นหมื่นเหรอ?
ค่ะแล้วก็ฟังเสียงดังป้งป้างกันไปสุดท้ายเนี่ยนะคะก็รอลุ้นว่าปลายประทัดนั้นจะมีโชคมีลาภอะไรให้หรือไม่
อา
นะคะและยังไม่จบเพียงแค่ถ่ายภาพปลายประทัดเท่านั้นค่ะมีกิจกรรมอำลาค่ะ
ยังไงอีก กิจกรรมอำลา
ไปส่องขันน้ำมนต์นั่นเองอ่านี่ไงนี่ไงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมตามความเชื่อ
อ๋อ ครับ
นะคะสำหรับคนที่เป็นสายมู
ครับ
ชอบสาธุเนี่ยนะคะสาธุเก้าเก้าด้วยนะแต่ก็เป็นเรื่องของโชคลาภมาค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของดวงนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนที่ที่บูชาแล้วจะได้จะสุขสมหวังนะคะก็ต้องทำทำบุญแล้วก็ไปทำมาหากินด้วยตั้งใจทำงานก็จะได้ประสบความสำเร็จแน่นอนอันนี้เราก็เป็นกำลังใจอะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำได้นะคะ
อืม เออ จ้ะ อืม ก็ว่ากันไปนะ อยากจะลองไปสักครั้งเหมือนกันที่อ่างทองที่เนี่ย
นะ ตะเคียนแม่
ฮอตฮิต
อืม
ติดแอร์
ฮอตฮิตจริง ๆ อ้าว
ค่ะ